สวัสดีค่ะ Guten Tag เอ่อวันนี้พบกับดิฉันพรสรรวัฒนางกูลในรายการ Hallo aus Berlin อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอวันนี้ดิฉันกำลังคอยเอ่อคุณซิกกี้อยู่ ยังไม่มาเลยค่ะ อ๋อคุณซิกกี้มาพอดี
คุณ Tag
Hallo ซิกกี้ เป็นยังไงคะคุณซิกกี้ได้ของครบไหมคะที่เราต้องการในรายการนี้
คิดว่าครบนะครับแต่ว่าไปที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเลยก็คนที่นั่นแน่นมากแล้วก็ช้าไปหน่อยครับ
อืม เอ๊ะเรามาดูซิได้อะไรมาบ้างเอ่ย
ก็คิดว่าได้ครบนะครับ Brot,
อ่าฮะขนมปัง
Salat,
ผักสลัด
Milch,
นม มีอะไรอีกเอ่ย
Zucker,
อืมน้ำตาล
Mehl,
แป้ง โห เยอะแยะจริงๆอ๋อ
Hefe,
Hefe ยีสต์ค่ะ
Zwiebeln, หัวหอมครับ
อ่าหัวหอม
Tomate
มะเขือเทศ
und Kartoffeln.
มันฝรั่ง ของพวกนี้เราจะมาทำกับข้าวกันใช่ไหมคะเนี่ย
ก็ดีครับครับ
อืม
อาจารย์วันนี้รายการเราก็เป็นรายการเรื่อง
เอ่อเรื่อง
การกินการดื่มนะครับและคิดว่าจะเอาของมาให้ท่านผู้ชมดูมั่ง
ฮะ Essen und Trinken วันนี้เราจะตามโทมัสไปซื้อของที่ร้านนะคะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเรามาดูกันเลยนะคะ
Hallo, ich bin Rolli. Und heute Essen und Trinken.
Na, wie geht's? Ich gehe einkaufen. Ich habe eine Liste von Tante Lisbeth. Hm, sechs Äpfel. Ah.
Eins, zwei, drei, vier, fünf und sechs. Hm. Kartoffeln. Ah, Kartoffeln. So, Brot. Wo ist das Brot? Ah.
หลังจากที่ทักทายกับพวกเรานะคะว่า Wie geht's แล้ว โทมัสก็บอกว่า Ich gehe einkaufen แปลว่า ผมจะไปซื้อของ คำกริยา gehen einkaufen เป็นคำกริยาที่แปลว่าจะไปซื้อของหรือว่าไปช้อปปิ้งในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วโทมัสเขาก็ให้เราดูรายการซื้อของนะคะ รายการซื้อของในภาษาเยอรมันจะใช้คำว่า Liste เป็นคำนามเพศหญิง eine Liste เขาบอกว่า Ich habe eine Liste von Tante Elisabeth ค่ะคือเขาได้รายการซื้อของมาจากคุณป้าอลิซาเบธค่ะ
ท่านผู้ชมก็คงจำได้ว่าโทมัสไปซื้ออะไรบ้างนะครับ ก็คือดังนี้เองนะครับ เขาซื้อ Äpfel sechs Äpfel Kartoffeln und Brot ก็ตอนนี้เขาก็ยังขาดรายการบางสิ่งบางอย่างก็เลยก็เอารถเข็นไปที่แผนกขายเนื้อกับไส้กรอกนะครับ ซึ่งไส้กรอกภาษาเยอรมันเรียกว่า Wurst เราตามไปดูเขาไหมครับ
Guten Morgen.
Guten Morgen. Was möchtest du?
zweihundert Gramm Leberwurst, bitte.
Und welche? Grob oder fein?
Die grobe, bitte.
Und wie viel?
zweihundert Gramm.
Dann noch was?
Nein, danke.
Bitte schön. Auf Wiedersehen.
Dankeschön. Wiedersehen.
พนักงานขายของก็ทักทายกับโทมัส แล้วก็ถามโทมัสนะคะว่า Was möchtest du หมายถึงว่าเธออยากจะซื้ออะไรนะคะต้องการอะไร
โทมัสเลยก็บอกว่า Leberwurst zweihundert Gramm Leberwurst ก็คือไส้กรอกที่ทำจากตับบดนะครับ
พนักงานขายก็เลยถามโทมัสว่าอยากได้ตับบดแบบไหนนะคะ เธอบอกว่า und welche grob oder fein ค่ะคำว่า grob หมายถึงอย่างเนื้อหยาบ แล้วก็ fein คือตับบดแบบที่เนื้อละเอียด โทมัสบอกว่าอยากได้ตับบดแบบเนื้อหยาบค่ะ
ก็ตกลงกันแล้วพนักงานขายก็ยังถามอีกครั้งหนึ่งว่า wie viel เอาเท่าไหร่ครับมากน้อยแค่ไหนนะครับ โทมัสก็เลยบอกว่า zweihundert กรัม ก็คือสองร้อยกรัมหรือว่าสองขีดเองนะครับ เสร็จแล้ว พนักงานขายก็ถามว่า dann noch was เอาอะไรอีกไหมครับ
แต่โทมัสบอกว่าไม่ต้องการอะไรแล้วค่ะ โทมัสก็เลยขอบคุณบอก Danke แล้วพนักงานขายก็ตอบคงจำได้ใช่ไหมคะท่านผู้ชมตอบว่า Bitte schön ซึ่งหมายความว่ายินดีค่ะ ท่านผู้ชมคงจะจำได้นะคะว่าเราอาจจะพูดรับคำขอบคุณว่า Bitte หรือ Bitte schön ได้
เมื่อซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วโทมัสก็เดินไปที่แคชเชียร์เพื่อจะจ่ายตังค์นะครับที่ จ่ายเงินที่จะซื้อของนะครับรวมยอดเงินก็เป็น neunundzwanzig Mark dreißig Pfennig ท่านผู้ชมคงจำได้ neunundzwanzig คืออะไรหรือเปล่าครับ ก็ยี่สิบเก้านั่นเองนะครับ แล้วก็ dreißig ก็สามสิบนะครับ รวมเงินนี่ก็ neunundzwanzig Mark dreißig Pfennig ซึ่งโทมัสก็ยื่นธนบัตรไปให้สองสองใบนะครับคือสิบมาร์ก กับยี่สิบมาร์กอย่างละใบรวมเป็นสามสิบก็ได้เงินทอนมา siebzig Pfennig ท่านผู้ชมจะได้ siebzig คืออะไรครับ ใช่แล้วเจ็ดสิบนั่นเองนะครับ
พนักงานขายก็ขอบคุณโทมัสว่า Danke schön ความจริงซื้อขายของราคายังเป็นมาร์กอยู่นี่ก็ได้บรรยากาศของเยอรมันเมื่อสมัยก่อนดีนะคะ ท่านผู้ชมคงจะจำได้นะคะว่าโทมัสซื้ออะไรไปบ้างไหนลองมาทวนกันสักนิดไหมคะ อ่าใช่ค่ะ แอปเปิลหกลูก sechs Äpfel แล้วก็มี Kartoffeln แล้วก็ Brot ใช่ค่ะ มี zweihundert Gramm grobe Leberwurst คือตับบดแบบหยาบ สองร้อย กรัม
ท่านผู้ชมครับ มีนักเรียนไทยหลายคนที่ผมสอนอยู่ถามผมว่าไอ้ตลาดที่เขาเห็นในเมืองนอก นอกจากอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็อยู่ข้างถนนเป็นตลาดสดนะครับเหมือนในเมืองไทยไหมครับ ก็ความจริงนี้ที่เมืองใหญ่เมืองน้อยเมืองเล็กนะครับ ในเยอรมันมีตลาดสดเป็นประจำอยู่นะครับ คล้ายๆตลาดสดในเมืองไทยนะครับ ก็ตอนนี้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งในเบอร์ลินกำลังจะไปที่ตลาดนั้นและจะซื้อของนะครับ
Oh, schau mal, da ist ein schöner Stand. Du holst die Gurken, du die Eisbergsalat und du die Petersilien.
Hier ist ein guter türkischer Markt in Berlin. Die Mädchen wollen etwas kochen.
Wie viel wiegt das?
Das ist zwei Komma fünf.
Jetzt gehen wir in die Küche, um Börek und Salat zu machen.
Mmh, Börek und Salat.
ท่านผู้ชมคะโรลี่บอกว่าตลาดที่เห็นสาวๆเบอร์ลินสี่คนเนี่ยไปซื้อผักนั้นนะเป็นตลาดสดของชาวตุรกี ที่ภาษาเยอรมันบอกว่าเชื้อสายตุรกีนะคะ จะพูดว่าเชื้อสาย Türkisch เอ่อปกติเนี่ยตลาดที่คนตุรกีขายผักเนี่ยจะมีผักแปลกๆดี ซึ่งจะมีชื่อเสียงนะคะในเมืองเบอร์ลิน เพราะนั้นเนี่ยเขาก็จะพูดว่า Hier ist ein guter türkischer Markt in Berlin. Hier ist ein guter türkischer Markt in Berlin. โรลี่ยังบอกอีกนะคะว่าสาวๆทั้งสี่คนที่เราเห็นในตลาด เขาไปซื้อของเพื่อจะเอาไปปรุงอาหารกันนะคะ เขาบอกว่า Die Mädchen wollen etwas kochen. Die Mädchen wollen etwas kochen. คำว่า die Mädchen เป็นคำนามผูกพจน์นะคะ เพราะเอกพจน์จะเป็นไม่มีเพศคือ das Mädchen ทีนี้มีสาวๆสี่คนด้วยกัน ส่วนคำกริยา kochen ที่เราเรียนไปแล้วจะแปลว่าทำอาหารคงจำได้นะคะ
ก็เมื่อสาวๆกลุ่มนั้นไปที่ตลาดสดแล้วก็เข้าแยกกลุ่มกันไปนะครับ เพื่อจะซื้อผักสดนะครับ ผักสดภาษาเยอรมันมีคำเฉพาะเรียกว่า Gemüse das Gemüse แล้วก็เราก็ไปดูว่าเขาซื้อผักสดอะไรบ้างครับ
มีผักสลัดแก้วนะคะ Eisbergsalat มีมะเขือเทศ Tomaten แตงกวา Gurken แล้วก็ผักชีของฝรั่งค่ะ ที่เขาเรียกว่า Petersilie อันนี้ไม่ใช่ผักชีฝรั่งนะคะ ผักชีของฝรั่งใบมันจะหยิกๆเขียวๆ
เมื่อซื้อของได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สาวๆนั้นก็จะบอกว่า Jetzt gehen wir in die Küche. ตอนนี้เราจะไปที่ห้องครัว Um Börek und Salat zu machen. เพื่อจะทำเบอเรกกับสลัดผักนะครับ
Willkommen in unserer Schulküche.
Heute machen wir türkisches Börek und Salat. Um Börek zu machen, braucht man Teig. Den Teig macht man aus Mehl, Wasser, Milch, Eiern, Hefe, Butter und Salz.
Alles zusammen in die Schüssel, dann kneten. Fertig.
Jetzt ausrollen.
Ausrollen.
Käse und Petersilie dazu tun.
Ah, Käse und Petersilie dazu tun. Zuklappen.
In den Ofen. fünfzehn Minuten, fertig.
Ich mache den Salat. Ich brauche Petersilie, Tomaten, Zwiebeln, Zitronen, Gurken, Olivenöl und Eisbergsalat. Man schneidet alles.
Guten Appetit!
เราเริ่มเข้าชั้นเรียนค่ะกรรมเลยนะคะ คือ Schulküche วัยรุ่นคนแรกก็เริ่มอธิบายบอกว่า Heute machen wir türkisches Börek und Salat. Heute machen wir türkisches Börek und Salat. แปลว่า วันนี้จะทำอาหารตุรกีหรือ Turkish ที่เรียกว่า Börek และสลัด
ต่อไปนั้นนะครับก็ยังบรรยายต่อว่า Um Börek zu machen braucht man Teig. เพื่อที่จะทำอาหารเบเรกก็ต้องมีแป้งผสมมาด้วยนะครับ Teig ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า dough ครับ Den Teig macht man aus Mehl แป้งสาลีครับ Wasser น้ำ Milch น้ำนม Eier ไข่ไก่ Hefe Yeast Butter เนย und Salz เกลือครับ
วัยรุ่นคนต่อมาก็อธิบายสั้นๆนะคะ เวลาเขาอธิบายเขาจะอธิบายเป็นวลีไม่ได้เป็นประโยคเขาบอกว่า Alles zusammen in die Schüssel, dann kneten, fertig. Alles zusammen in die Schüssel คือเครื่องปรุงทั้งหมดที่คุณซิกกี้บอกเมื่อกี้นี้ เอาไปใส่ในชามนะคะ dann kneten เสร็จแล้วก็นวดให้เข้ากัน เป็นอันว่าเสร็จ fertig.
เสร็จนวดแป้งนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะต้อง ausrollen คือ กลิ้งให้มันเป็นแผ่นบางๆนะครับ แล้วก็ Käse und Petersilie dazu tun เอาเนยแข็งนะครับ แล้วก็ผักชีของฝรั่งมาวางบนแผ่นนั้นนะครับ Zuklappen ก็ปิดครึ่งหนึ่งเลยนะครับ In den Ofen fünfzehn Minuten เสร็จแล้วก็ใส่เตาอบ สิบห้า นาที Fertig เสร็จแล้วครับ
สาวคนสุดท้ายบอกว่า Ich mache den Salat หมายถึง ฉันหรือว่าในเรื่องคือเธอจะเป็นคนทำสลัดนะคะ แล้วก็อธิบายด้วยว่าส่วนผสมของเครื่องปรุงสลัดเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ก็จะมีเพเทซิเลียค่ะ คือผักชีของฝรั่ง
มี Tomaten,
มะเขือเทศ
Zwiebeln,
หัวหอมใหญ่
Zitronen,
มะนาวเหลือง
Gurken,
แตงกวา
Olivenöl,
น้ำมันมะกอก
Eisbergsalat.
ผักสลัดแก้ว เสร็จแล้วก็ จะหั่นทั้งหมดนะ ก็จะพูดว่า man schneidet alles คือหั่นผักทุกชนิดที่เตรียมไว้
หลังจากอบเบเรกและเตรียมสลัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สาวๆพวกนี้นะครับ ก็นำไปลงกินเบเรกกับสลัด อย่างอร่อยอร่อยของเขานะครับ พร้อมที่เขาพูดว่า Guten Appetit แปลว่า ทานอาหารให้อร่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมของเยอรมันครับ ถ้าเรามานั่งกินอาหารด้วยกันนะครับ เราก็จะต้องพูดว่า Guten Appetit
ฉันเห็นวัยรุ่นเบอร์ลินเขาชอบทานเบอเรกกับสลัดแล้วเอ๊ะไม่แน่ใจว่าคนเบอร์ลินนี้จะชอบทานเบอเรกกับสลัดจริงๆหรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเพื่อแน่ใจนะครับ เราก็ให้โรลี่ไปถามชาวเบอร์ลินเองว่าเขาชอบอะไรนะครับ ลองดูซิโรลี่ก็ใช้คำว่า Was isst du am liebsten หรือว่า Was essen Sie am liebsten ก็แปลว่า คุณชอบทานอะไรเป็นของโปรด
ตั้งใจฟังวิธีถามแล้วก็สังเกตคำตอบดีๆนะคะ
Philipp, was isst du am liebsten?
Nutella, Nudeln und Reis. Am liebsten esse ich Pizza.
Ich esse am liebsten Fleisch.
Ich esse gerne Leberwurst.
Was essen Sie am liebsten?
Ich esse am liebsten Spaghetti und Pizza.
Ich esse am liebsten Schnitzel.
Kuchen. Ich esse am liebsten Eis mit Sahne.
Was essen Sie am liebsten?
Oh, ich esse alles gerne.
โรลี่เขาถามบอกว่า Was isst du am liebsten? หรือว่า Was essen Sie am liebsten? ปรากฏว่าคนในเมืองเบอร์ลินเขาก็ตอบว่าเขาชอบกินอาหารต่างๆกันไปนะคะ อย่างเช่นมี Nudeln und Reis ก๋วยเตี๋ยวและข้าว
มี Fleisch,
เนื้อสัตว์
Leberwurst,
ไส้กรอกตับบด
Schnitzel,
คือสเต็กหมูทอด
Kuchen,
ขนมเค้ก
Eis mit Sahne.
อืมของโปรดเลยค่ะ ไอศครีมใส่ครีมสด
การตอบประโยคคำถาม Was isst du am liebsten หรือว่า Was essen Sie am liebsten ก็ตอบได้หลายรูปแบบนะครับ เช่น เอาได้คำศัพท์นั้นที่เราชอบกิน Salat หรือว่าตอบยาวหน่อยนะครับ Ich esse gern Salat อีกแบบหนึ่งว่า Am liebsten esse ich Salat หรือว่า Ich esse Salat am liebsten ท่านผู้ชมสังเกตดูว่าคำว่า essen จะต้องอยู่ในตำแหน่งที่สองตลอดนะครับ Ich esse gern. Am liebsten esse ich. ก็ในสุดท้ายก็บอกได้ว่า Ich esse alles gerne ก็คือว่าชอบกินทุกอย่างเลยนะครับ
พอโรลี่รู้แล้วว่าคนเบอร์ลินชอบทานอะไรนี้เขาก็จะถามนะคะว่าชอบดื่มอะไรด้วย เขาจะเปลี่ยนคำกริยานะคะจาก essen เป็น trinken เขาบอกว่า Was trinkst du am liebsten? หรือว่า Was trinken Sie am liebsten?
ต่างกันตรงที่ du กับ Sie ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ ว่าคนที่สนิทหรือว่าไม่สนิทนะคะ ลองตั้งใจฟังคำตอบ แล้วก็วิธีถามคำถามอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
Was trinkst du am liebsten?
Mineralwasser. Ich trinke am liebsten Saft. Fanta. Milch.
Was trinkst du am liebsten?
Am liebsten trinke ich Cola. Orangensaft.
Was trinken Sie am liebsten?
Am liebsten Orangensaft.
Apfelsaft.
Mm, Cappuccino.
Bier.
Wein.
Was trinken Sie am liebsten?
Auch nichts Besonderes.
ลองฟังประโยคที่ถามว่าชอบดื่มอะไรเป็นพิเศษนะคะ Was trinkst du am liebsten? หรือ Was trinken Sie am liebsten? ปรากฏว่าคนในเมืองเบอร์ลินก็ชอบดื่มไอ้นู่นนี่นี่ต่างๆกันไปเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นเขาจะชอบน้ำแร่ Mineralwasser หรือว่าชอบดื่มเครื่องดื่มประเภทโซดานะคะ เช่นโคลา ฟานตา หรือว่าบางคนก็ชอบดื่มนม Milch บางคนชอบดื่มน้ำผลไม้ค่ะ ที่ภาษาเยอรมันใช้คำว่า Saft อาจจะมีน้ำส้ม Orangensaft น้ำแอปเปิล Apfelsaft หรือว่าเครื่องดื่มประเภทที่มีแอลกอฮอล์นะคะ เช่นเบียร์ ไวน์ หรือว่ากาแฟ เช่นกาแฟคาปูชิโน่เป็นต้น
การตอบประโยคคำถามว่า Was trinkst du am liebsten? Was trinken Sie am liebsten? ก็มีวิธีการตอบเหมือนกันที่เราคุยกันตะกี้ว่าเรื่องการกินนะครับ คือว่า am liebsten trinke ich Kaffee. Ich trinke am liebsten Kaffee. ผมชอบดื่มกาแฟเป็นพิเศษนะครับ หรือว่าจะตอบว่า nichts Besonderes ไม่มีอะไรที่จะดื่มพิเศษนะครับ หรือว่า ich trinke alles gern ชอบดื่มทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ท่านผู้ชมยังสังเกตว่าคำตอบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ว่าคำกริยา trinken จะต้องอยู่อันดับที่สองในประโยคนะครับ Ich อันดับแรก trinke อันดับที่สอง am liebsten Kaffee หรือว่า am liebsten อันดับแรก trinke อันดับที่สอง Kaffee ก็เป็นท้ายประโยคนั้นนะครับ เหมือนกันที่ใช้คำว่า ich esse อันดับสอง gerne Leberwurst หรือว่า am liebsten esse กริยาอยู่อันดับสองอีกครั้งหนึ่งนะครับ Am liebsten Leberwurst.
คราวนี้เราจะให้ท่านผู้ชมมาฝึกถามแล้วก็ตอบเกี่ยวกับอาหารและเครื่องดื่มที่ท่านผู้ชมชอบเป็นพิเศษนะคะ เราจะกำหนดคำศัพท์ที่เป็นชื่ออาหารแล้วก็เป็นชื่อเครื่องดื่มให้ท่านผู้ชม แล้วก็ดิฉันกับคุณซิกิจะช่วยกันผลัดกันถาม แล้วก็เฉลยคำตอบให้ท่านผู้ชมฟัง ลองฟังตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าคำตอบก็คือ Pizza und Salat เราจะถามว่ายังไงนะคะ
Was isst du am liebsten?
คำตอบก็คือ Ich esse am liebsten Pizza und Salat. ทีนี้ถ้าถามว่า Was trinkst du am liebsten?
Milch.
คำตอบก็คือ Ich trinke am liebsten Milch.
ตอนนี้เราจะเปลี่ยนคำว่า du เป็นคำว่า Sie. Was trinken Sie am liebsten?
น้ำส้มนะคะ Orangensaft.
Ich trinke am liebsten Orangensaft. Was essen Sie am liebsten?
Brot und Leberwurst.
Ich esse am liebsten Brot und Leberwurst. Ich habe wahnsinnig Hunger.
เอ๊ะ ประโยคนี้ไม่ใช่ประโยคที่ถามว่าชอบดื่มหรือชอบทานอะไรนี่คะ Ich habe Hunger แปลว่าฉันหิวนี่นา
ใช่ครับ Ich habe wahnsinnig Hunger เพราะวันนี้เราก็คุยได้เรื่องการกินการดื่มนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าชักจะหิวขึ้นมากเลยนะครับ Ich habe wahnsinnig Hunger.
Und was isst du am liebsten? แล้วคุณซิกกี้ชอบทานอะไรล่ะคะ
Ich esse alles gerne. อะไรก็ได้นะครับ ชอบกินทั้งหมดเลยนะครับ
ทุกอย่างที่ขวางหน้านะคะ สงสัยเราจะต้องอนุญาตให้คุณซิกกี้ไปทานอะไรแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่าคุณซิกกี้หิวมากเลย สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ Guten Appetit.
Guten Appetit. Tschüss.
Tschüss.
Einmal Eis bitte. Was kostet das?
Eine Mark und elf Pfennig. Eine Mark und elf Pfennig.
Zweimal Eis bitte. Was kostet das?
Zwei Mark zweiundzwanzig. Zwei Mark zweiundzwanzig.
Dreimal Eis bitte. Was kostet das?
Drei Mark dreiunddreißig. Drei Mark dreiunddreißig.
Viermal Eis bitte. Was kostet das?
Vier Mark vierundvierzig, vier Mark vierundvierzig.
Eins, zwei, dreimal. Eins, zwei, dreimal Eis bitte. Vier, fünf, sechs Mal. Vier, fünf, sechs Mal Eis bitte.